วัสดีครับผมวันนี้เนี่ยเรามา ประกอบตู้กันนะครับก่อนที่ไปติดมอเตอร์แบบมีล้อนะครับก็ หัวใจสำคัญก็คือ ตัวบอร์ดนะครับ บอร์ดเนี่ยอ่าตอนนี้ก็ลองเราก็ต้องติดในตู้ กันน้ำนะครับตู้กันน้ำแบบนี้นะครับ ก็เอาไว้ outdoor นะครับ แล้วก็เอา เมนบอร์ดครับ เมนบอร์ดของมัน อ่ามาหาตำแหน่งในการจัดวางนะครับ ซึ่ง ผมจะวางแบบนี้ แล้วก็ตัวเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ อ่าแล้วก็แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็จะวางข้างล่างแบบนี้ สองตัวนะครับหันหันตูดชนกัน แบบนี้ อ่าอันนี้ก็จะลงล็อกพอดีนะครับก็ เป็นตู้ control ของมอเตอร์แบบมีล้อนะครับ อ่าตัวนี้ก็ติด outdoor นะครับผม เอามาประกอบ เริ่มแรกเลยเนี่ย อ่าเอาวางแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็ยึด สกรูได้เลยนะครับซึ่งเป็นสกรูหัวปลายสว่านแบบนี้นะครับ ขนาด แปด สามทับสี่ ครับ ยึดเข้าไป อ่ะตอนนี้ผมยึดสองตัวนะครับเพราะว่าน้ำ น้ำหนักมันไม่ได้เยอะนะครับ นะแน่น แน่นแน่นแน่นอน แล้วก็เป็นเบรกเกอร์ครับ วางตำแหน่งนี้ มายึดตัวเบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วครับ อ่าแล้วก็มาต่อสาย จากตัวเบรกเกอร์ตรงนี้มาเข้าเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ เข้าตัวนี้อ่าตัวนี้คือเป็น main ในการเข้า มาผ่านหม้อแปลง แล้วก็วิ่งเข้าบอร์ดอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ครับสายที่ใช้นะครับจะเป็นสาย วี ซี ที นะครับ วี ซี ที นะครับอันนี้ขนาดสองคูณหนึ่งครับก็ เพียงพอแล้วครับเพราะมอเตอร์เป็นมอเตอร์ ดี ซี ไม่ได้กินไฟเยอะนะครับ หาวิธีตัดบางคนเนี่ยจะใช้คัตเตอร์ตัด ปลอกแบบนี้นะครับ ซึ่งมันอาจจะโดนไส้ในมันได้ ถ้าถ้าคัตเตอร์คมเกินไปนะครับ อ่าอันนี้ผมบอกเทคนิคก็คือผมจะใช้แบบนี้ ตัดกึ่งกลางครับ ตัดกึ่งกลางแบบนี้ครับแล้วก็ฉีก ฉีกออก อ่า มันก็จะไม่โดนสายด้านในนะครับ แบบนี้ไม่มีทางโดนแน่นอน แล้วก็ตัดเปลือกมันออก อ่ะก็ได้แบบนี้แล้วครับ แต่ใช้คัตเตอร์ปอกเนี่ยโอกาสจะโดนสายด้านในเนี่ยมีสูงนะครับ ถ้าใครไม่ชำนาญจริงๆนะครับ แต่ผมใช้แบบนี้มาตลอดนะ ผมจะปอกกลางแบบนี้ เนี่ยบอกกลางเนี่ยแล้วก็ฉีกออก ฉีกเปลือกมัน แบบนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะ ใครอยากไปนำไปใช้ก็ ใช้ได้นะครับ นะแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ทำการ เข้าสายได้เลยนะครับ
หมุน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 หน่อย สายเบอร์สองคูณหนึ่งครับเส้นมันทองแดงมันก็ใหญ่นะครับไม่ใช่ไม่ไม่ใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่มาก จากนั้นก็ทำการต่อสาย ตัวตัวนี้ไม่มีขั้วครับเป็นมันเป็นไฟ เอ ซี นะไม่มีขั้วอยากจะใส่ขั้วไหนก็ได้ครับ ขันพอตึงมือครับอย่าแน่นเกินครับเดี๋ยวมันจะแตก อ่าพอตึงมือก็แน่นอยู่ครับ อ่าขันแบบไม่ให้สายทองแดงมันโผล่มานะครับ อ่าประมาณนี้แล้วปลายตรงนี้ครับก็มาเข้า ตรงนี้ ก็จุดเบรกเกอร์
อ่า แล้วตรงหัวนะครับ หัวนี่ก็คือเมนไฟเข้ามา จากในบ้านนะครับ ตัวนี้เราก็ปิดฝาได้เลย จุ๊บ อ่าผมยังไม่ปิดแล้วกัน มันเปิดยาก ฝารุ่นนี้มันแน่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าแต่ตรงนี้ผมคิดว่าสายตรงนี้มันยาวเกินไปนะ เดี๋ยวผมตัดให้สั้นลง มันไม่ค่อยสวยครับ เกะกะหน่อยนึง ผมจะอยากได้ประมาณนี้ก็พอ อ่า เดี๋ยวผมตัด ตัดทิ้งเลย เข้าใหม่ ปั๊บอ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ปิดฝา ก็อยู่ประมาณนี้ อ่าส่วนสายเส้นนี้นะครับเป็นสาย แบตเตอรี่ ก็จะมีเขียนว่าตรงนี้ครับ ยู พี เอส เห็นไหมฮะ ยู พี เอส แล้วก็เข้าบวกลบ เข้ามารอไว้เลยครับเพื่อมาเข้าแบตเตอรี่สำรองของเรา ส่วน ข้างในนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณ ที่ต่อต่างๆนะครับ เดี๋ยววันจริงเนี่ยเดี๋ยวผม มาสอนต่ออีกทีหนึ่งวันติดตั้งนะครับ ตัวนี้แค่ประกอบตู้ ให้เรียบร้อยก่อน ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมาก ตู้ control ของมอเตอร์ แบบมีล้อนะครับ อ่ะแล้วก็ปิดฝา แค่นี้เองครับ ตู้มันจะมีแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก อ่ะแล้วก็ปิด ฝา อ่ะสำสำหรับตู้ตัวนี้เนี่ยมัน มันจะมีปุ่ม Open Control เอ้ย Open Close Stop ให้ด้วยนะครับเหมือนเรากดรีโมทอะแหละ เอาไว้สำหรับฉุกเฉินนะว่ารีโมทหายหรือว่าอะไรเงี้ยเอามาเปิดตู้กดตัวนี้ได้นะครับ เขาจะมีมาให้ ก็ เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ถ้าใครประกอบเป็นแล้วก็ ก็ก็ยิ่งดีครับอ่าแต่นี่ผมมาเป็น guideline สำหรับคนที่ มือใหม่นะครับมือใหม่จริงๆ อ่าสำหรับคนที่หัดประกอบใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวสาย ตอนเข้ามามันจะเข้ามาเยอะกว่านี้ครับตอนวันติดตั้งจริงนะครับ มันไม่ใช่มีแค่สายแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ครับสั้นๆครับไม่มีอะไรมาก ก็สวัสดีครับ